สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะในช่วงนี้นะคะแอดวานก็ได้จัดการเคลียร์ซีรีส์หลายๆเรื่องที่เก็บนะคะเอาเข้าคิวเอาไว้นะคะอย่างเรื่อง City of the City นะคะโอ้โหตายแล้วมากดดูนะคะเป็นอะไรที่แบบสนุกมากๆเลยค่ะเรื่องนี้นะคะก็ไปดูกันได้ที่ทาง iQIYI ซับไทยตัวโตเพียงแต่ว่าเรื่องนี้นะคะใช้ AI ในการแปลศัพท์นั่นเองค่ะทีนี้เรื่องมันมีความสนุกเข้มข้นอย่างไรนะคะก็คือสำหรับเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวในอุตสาหกรรมของการเงินล้วนๆเลยค่ะเป็นแบบการเงินในธนาคารนะคะแล้วก็ โยงเกี่ยวโยงกับกฎหมายของรัฐที่มีการควบคุมอย่างชัดเจนเลยนะคะอย่างตอนเริ่มเรื่องเลยนะคะอาจารย์ของเรื่องเนี่ยท่านอาจารย์ใต้เนี่ยนะคะเป็นผู้ที่มีลูกศิษย์มากมายเลยค่ะรวมถึงพระเอกในรุ่นต่างๆด้วยนะคะก็คือตั้งแต่รุ่นอาวุโสมาจนถึงรุ่นเด็กนะคะแล้วก็กำลังจะแนะนำนะคะเด็กคนหนึ่งซึ่งเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วก็จะให้เข้ามาช่วยนะคะเจ้าหุยอีกทีหนึ่งเจ้าหุยรับบทโดยคุณอู้อีเหอนะคะซึ่งก็เป็นลูกศิษย์รุ่นแรกๆของอาจารย์ใต้เนี่ยแหละค่ะแล้วทีนี้อาจารย์ใต้นะคะเขานั้นมีความรักชาติด้วยก็คือรักประเทศจีนแล้วทีนี้มันมี เรื่องราวขององค์กรนะคะซึ่งเป็นองค์กรของคนจีนอยู่ที่ประเทศหนึ่งอ่ะเขาก็สมมุติมาว่ามันเป็นเมืองอะไรอย่างเงี้ยเมืองเจียงเมืองอะไรเงี้ยนะคะเป็นเหตุการณ์สมมุตินั่นแหละค่ะเนี่ยก็เลยมีการที่จะหาหนทางนะคะในการที่จะแบบเอาเงินประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์นะคะเพื่อจะไปช่วย ใช้คำว่าช่วยเสริมสร้างเรื่องอาวุธเรื่องการต่อสู้อะไรแบบนี้ซึ่งณจุดนี้นะคะมันเป็นการขัดต่อกฎหมายของรัฐค่ะนั่นก็คือต้องไม่ใช้เงินนะคะเอาไปเพื่อสนับสนุนองค์กรที่อยู่แบบต่างประเทศไปแทรกแซงเรื่องราวของความมั่นคงของประเทศอื่นนะคะเพราะฉะนั้นในตอนที่อาจารย์เนี่ยมาขอร้องให้ลูกศิษย์เป็นผู้เซ็นเพราะว่าลูกศิษย์นั้นเป็นผู้บริหารอยู่ในธนาคารใหญ่ธนาคารหนึ่งนะคะทีนี้ลูกศิษย์ก็บอกว่าไม่เซ็นหรอกเพราะว่ามันผิดกฎหมายอาจารย์ก็ไม่ได้บังคับนะคะอาจารย์เขาก็ด้วยความเป็นคนที่เก๋าอยู่ในวงการการเงินอยู่แล้วอะค่ะก็เลยหาหนทางในการที่จะโอนเงิน 1,000 ไอ้ล้านดอลลาร์นั่นแหละไปให้จนได้นะคะไปจนได้ค่ะแต่ทีนี้ค่ะพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหุ้นทุกอย่างก็กำลังขึ้นแล้วก็สถานการณ์ของไอ้เมืองนั้นที่กลุ่มกองกำลังที่ทางด้านของท่านอาจารย์ใต้เป็นผู้ที่สนับสนุนก็ได้รับการชนะในการต่อสู้นะคะอาจารย์ใต้นั้นโรคหัวใจกำเริบค่ะในขณะที่ไปสูดอากาศอยู่บนภูเขานะคะตอนขับรถกลับก็เลยประสบอุบัติเหตุขึ้นมาก็เลยเสียชีวิตไปค่ะซึ่งในการทำงานของรัฐบาลจีนนะคะทำงานอย่างรวดเร็วมากเลยอ่ะก็คือแค่วันเดียวเท่านั้นนะคะคือเขารู้ว่ามีเส้นเงินที่มันเดินแบบ ไม่ตรงมาตรงไปอะไรแบบนี้ค่ะก็เห็นเส้นเงินถึงพันล้านดอลลาร์นะคะได้ออกไปนอกประเทศจีนเนี่ยเขาก็มาตามเลยนะคะมาตาม มาตามอาจารย์ใต้ที่จะมาแบบว่าสอบสวนทางด้านวินัยทางการเงินเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าอาจารย์ใต้นั้นเสียชีวิตไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นผู้ที่เป็นภรรยาของอาจารย์ใต้ค่ะก็เป็นอาจารย์หญิงโอหยางนะคะก็ไม่พ้นเช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นสามีภรรยาก็ต้องได้รับการสืบสวนสอบสวนทางด้านวินัยเช่นเดียวกันนะคะเรื่องราวมันเริ่มต้นมาอย่างนี้นะคะก็ทำให้มีความเข้มข้นมากขึ้นคือมันเป็นความแบบดึงดูดให้พวกเราอยากรู้ว่าโอเคมันเรื่องราวของกฎหมายทางการเงินเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็เรื่องนี้เขาพูดคุยกัน ในส่วนของที่เป็นกฎหมายในระดับประเทศชาติด้วยแล้วก็ในระดับที่เป็นแบบคนปกติทั่วไปด้วยนะคะทีนี้สำหรับใน episode นี้นะคะหวานจะมาพูดถึงผู้ชายที่อยู่ในแวดวงของการเงินเนี่ยแหละค่ะเป็นผู้ชายที่มั่งคั่งมากๆเลยนะคะทั้ง5คนพวกเขากำลังแข่งขันกันนะคะเพื่อหาเงินเพื่อเงินนะคะก็เรื่องนี้คือเรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันกันอย่างดุเดือดเลยโดยที่จะต้องเดินไปตามเส้นทางของกฎหมายนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าออกนอกเส้นทางของกฎหมายที่รัฐบาลจีนกำหนดปุ๊บนะคะมาเร็วมากเจ้าหน้าที่เขามาเร็วมากเลยนะคะแหม <laughs> มีผู้ใหญ่ท่านใดในเมืองไทยที่แบบมีอำนาจบ้างที่มีเวลาดูซีรีส์นะคะก็อยากจะให้มาดูเรื่องนี้แต่คงเป็นไปไม่ได้นะคะพวกท่านไปทำงานกันเถอะค่ะปล่อยให้พวกหวานดูกันนะคะนี่การตีความนะคะของตัวละครที่เป็นแบบชายผู้มั่งคั่งในเรื่องนี้ทั้ง5คนนะคะพวกเขานั้นแข่งขันกันเพื่อเงินค่ะนี่นะคะ set up อยู่ที่เมืองเซี่ยงไฮ้เลยซึ่งเป็นเมืองใหญ่มากๆของจีนซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขแบบเขาเรียกว่าเป็นเส้นเลือดหลักนะคะของการเงินในประเทศจีนเลยก็ว่าได้ค่ะเรานะคะต้องมาดูความคิดแล้วก็ทัศนคติของตัวละครทั้ง5เนี่ยแหละค่ะมาที่คนแรกเลยนะคะมหาเศรษฐีคนแรกค่ะเจ้าหุยนะคะเจ้าหุยนี้รับบทโดยคุณอี้เหอเหวยนะคะเขานั้นจริงๆแล้วควรจะได้รับเลื่อนตำแหน่งไปถึงจุดสูงสุดตั้งนานแล้วนะคะเพียงแต่ว่าคือเขาเนี่ยเป็นศิษย์แบบรุ่นแรกๆของอาจารย์ใต้เลยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ล่าช้ามาเรื่อยๆนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าทางด้านอาจารย์ใต้นั้นนะคะได้ปลูกฝังทฤษฎีที่เรียกว่าเสื้อเชิ้ตขาวนะคะ ให้กับเจ้าหุยเนี่ยแหละค่ะก็มาโดยตลอดเพราะฉะนั้นแล้วนะคะคนที่โดนปลูกฝังหรือว่าเชื่อมั่นในทฤษฎีเสื้อเชิ้ตสีขาวเนี่ยก็คือจะปฏิเสธที่จะไปประจบสภ.หรือว่าเข้าไปมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดนะคะกับเหล่าบรรดาผู้นำแล้วก็ผู้บังคับบัญชาดังนั้นนะคะก็แน่นอนว่าค่ะเจ้าหุยนั้นนะคะก็จะถูกแย่งตำแหน่งในฐานะประธานของธนาคารไปนะคะในตอนแรกเนี่ยกะว่านอนมาแน่ๆเพราะด้วยความอาวุโสแล้วก็ด้วยผลงานนะคะแล้วก็ความซื่อตรงความดีงามของเจ้าหุยนั้นควรจะได้ ตำแหน่งประธานของธนาคารนะคะแต่ว่าอยู่ๆก็โดนหลี่เซินนะคะซึ่งเป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าความเก่งก็สู้เจ้าหุยไม่ได้ใช้คำว่าไร้ความสามารถได้แล้วก็บวกด้วยผิดศีลธรรมนะคะแต่ว่าประจบประแจงเก่งค่ะซึ่งสำหรับนะคะตัวละครที่มารับบทเป็นหลี่เซินนี้ก็ได้คุณจางอี้นะคะโอ้ได้ตัวตึงของวงการบันเทิงจีนมาเลยค่ะคุณจางอี้มารับบทนี้นะคะซึ่งพอเจ้าฮุยนั้นนะคะโดนแย่งตำแหน่งประธานไปโดยหลี่เซินเนี่ยเขาก็ตระหนักได้ทันทีเลยว่าเอ้ยเขาพลาดแล้วนะคะเอาล่ะคนที่ทำงานอย่างทุ่มเทเนาะพอผิดหวังกับสิ่งที่ตัวเองควรจะได้แต่ก็ไม่ได้เนี่ยมันก็เกิดภาวะที่เรียกว่าสิ้นหวังขึ้นมานะคะเจ้าฮุยค่ะก็เลยโดนชักจูงนะคะโดยตัวละครอูเซียนหลงค่ะให้เกิดแรงบันดาลใจเข้าสู่ความสีเทาของวงการทางการเงินนะคะเข้าสู่ความมืดนั่นเองนี้ด้วยความช่วยเหลือนะคะของเซี่ยจือหยวนแล้วก็อูเซียนหลงค่ะก็ทำให้หลี่เซินนั้นนะคะต้องโดนกระชากลงจากตำแหน่งนะคะแล้วก็ด้วยความช่วยเหลือของโจหลินก็ทำให้ซูเจี้ยนเหรินค่ะมาเป็นผู้รับผิดในการติดสินบนนะคะของ ทางด้านเจ้าหุยไปอีกทีหนึ่งคือมันจะเป็นแผนซ้อนแผนละคือไอ้หลี่เซินนั้นมันได้ขึ้นไปใช่ไหมคะนี่เจ้าหุยก็รู้สึกผิดหวังนี่เจ้าหุยก็เลยมา tag team ร่วมมือกับเซี่ยจือหยวนแล้วก็อูเซียนหลงนะคะเข้าสู่ทางเขาเรียกว่าทางซิกแซกนิดหน่อยนะคะเพื่อที่จะกระชากเก้าอี้ออกมาจากหลี่เซินอีกทีหนึ่งค่ะแล้วก็มีทำให้หลี่เซินนั้นก็ได้รับความผิดไปด้วยนะคะแล้วก็ตัวละครโจหลินแล้วก็ซูเจี้ยนเหรินก็เข้ามาผัวพันกันณจุดนี้ด้วยนะคะทีนี้ค่ะถึงแม้ว่าเจ้าฮุยนั้นนะคะจะไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบรักเงินน่ะไม่ได้เป็นคนที่แบบโลภมากแต่ว่าเขาเป็นคนที่รักอำนาจค่ะเพื่อนๆมันก็มี <laughs> คือคนเราเนาะอะไรที่มันจะทำให้เกิดความโลภได้มันก็มี2อย่างนั่นก็คือเงินทองกับอำนาจนะคะตัวละครเจ้าหุยเนี่ยไม่ได้อยากจะร่ำรวยเพราะเขาก็รวยอยู่แล้วเขานั้นอยากจะได้อำนาจค่ะแล้วเขานั้นก็รักผู้หญิงสวยๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยมีความรู้สึกดีๆให้กับโจหลินซึ่งนักแสดงที่รับบทโจหลินก็คือคุณหลงหนีนะคะซึ่งณจุดนี้พวกเขาก็เป็นรุ่นใหญ่ไฟกระพริบเนาะ <laughs> คุยกันง่ายนะคะก็มองตากันก็รู้แล้วว่าอุ๊ยฉันชอบเธออะไรประมาณนี้ค่ะแล้วตัวละครที่เป็นมหาเศรษฐีทุกตัวละครเนี่ยนะคะที่มีความเกี่ยวข้องอยู่กับวงการการเงินนะเราจะรู้ได้เลยนะคะว่าเขานั้นเนี่ยวางแผนไว้อย่างดีแล้วค่ะอย่างตัวละครเซี่ยจือหยวนนะคะหลังจากที่เหตุการณ์มันพลิกผันต่อมาเขาถูกส่งเข้าไปในคุกค่ะแต่ว่าผู้ที่เป็นภรรยาของเขานะคะนั่นก็คือซนจิงเนี่ยตัวละครตัวนี้เป็นภรรยาของเซี่ยจือหยวนนะคะก็ยังคงอยู่ได้นอกคุกอย่างมีอิสระนะคะแล้วก็ยังมีเงินอยู่มากมายเลยซึ่งเป็นเงินที่ ที่ได้มาจากทางเซี่ยจือหยวนเนี่ยแหละค่ะคือมีการ plan วางแผนอะไรกันไว้ก่อนเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนทางด้านเซินจิงนั้นนะคะเธอนั้นก็ต้องการที่จะมีอำนาจด้วยค่ะก็เลยนะคะคิดแผนการตอบโต้เจ้าฮุยค่ะแล้วก็ใช้ทั้งการล่อลวงแล้วก็การบังคับให้เจ้าฮุยนั้นนำเงินนะคะนำเงินทุนของธนาคารเนี่ยเข้าไปร่วมตลาดหุ้นในนามของกองทุนด้วยนะคะนี่ก็เป็นแผนการค่ะนี่ตลาดหุ้นนั้นถูกจัดการได้ง่ายแล้วก็มีการคุมเข้มมาโดยตลอดนะคะทางด้านเซี่ยจิวหยวนนั้นสร้างรายได้จากทั้งสองฝ่ายด้วยการปั่นราคาหุ้นของทางด้านเจียเซียงอินดัสเทรียลนะคะแล้วก็ยังทำให้ อาจารย์ใต้เนี่ยต้องประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อีกด้วยเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวต้นเหตุนะคะคือเซี่ยจือหยวนนั่นเองค่ะตอนนี้นะคะหวานตามเก็บมาจนถึงตอนที่30นะคะบอกเลยมันมากๆค่ะมีตัวละครนะคะเทียนเสี่ยวหุยซึ่งรับบทโดยคนเชี่ยเมิ่งเนี่ยได้ส่งกองทุนมาระดมทุนเป็นพิเศษนะคะเพื่อเอาไปลงทุนในวัสดุใหม่ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วอันนี้มันก็คือเหมือนกับเล่ห์เหลี่ยมนะคะทางวงการการเงินนั่นเองถ้ามีหุ้นใหม่ขึ้นมามีกองทุนใหม่ขึ้นมาปุ๊บมันก็จะสามารถเรียกระดมทุนได้นะคะก็มีการโฆษณาออกไปค่ะทีนี้ค่ะรัฐบาลจีนนะคะก็มีการเหมือนกับว่ามีการกองทุนอะไรขึ้นมามีการระดมทุนอะไรขึ้นมาก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ ตั้งคณะกรรมการเข้า มาศึกษาไอ้กองทุนนั้นเป็นอย่างดีค่ะ ทีนี้ไอ้กองทุนใหม่นะคะที่ตั้งขึ้นในตอนที่30เนี่ยได้รับการปฏิเสธจากกระทรวงกิจการสาธารณะของจีนนะคะซึ่งก็บ่งชี้ว่าไอ้การระดมทุนในครั้งนี้มันไม่เป็นไปตามข้อกำหนดกฎหมายอย่างสมบูรณ์คือมันไล่ตามกฎหมายข้อ1 2 3 4มาแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยมันมีบางคำที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วทำให้วัตถุประสงค์แล้วก็ความหมายของไอ้การระดมทุนในครั้งนี้มันผิดเพี้ยนนะคะแต่ว่าเจ้าฮุยนั้นนะคะพอมาเดินเส้นทางสายเทาๆแล้วเนี่ยก็ไม่ยอมค่ะเขายังต้องการที่จะใช้ไอ้สิ่งนี้แหละไอ้กองทุนเนี่ยทำให้เทาอูจี้นะคะซึ่งรับบทโดยไปอี้ฝานนั้นคือพอใจให้ได้ก็คือเอาใจมหาเศรษฐีในวงการเงินอีกคนหนึ่งนะคะแต่ทีนี้ค่ะทางด้านเจ้าฮุยนั้นก็ตระหนักว่านะคะก็เถาอูจี้นั้นกำลังร่วมมือกับทางด้านของเหมียวเชอร์ค่ะเพื่อสอบสวนเขาอย่างละเอียดนะคะเถาอูจี้เนี่ยเป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงที่อาจารย์ใต้นั้นได้เขียนจดหมายแนะนำมาให้ทำงานร่วมทีมกับเจ้าฮุยนะคะเพียงแต่ว่าเถาอูจี้นั้นแบบ คือตอนที่เรียนจบแล้วก็เข้ามาทำงานที่เนี่ยค่ะก็เป็นช่วงเวลาที่อาจารย์ใต้นั้นรถคว่ำตกสะพานตายพอดีนะคะเพราะฉะนั้นจดหมายก็เลยยังไม่ได้มอบให้กับเจ้าฮุยในช่วงแรกแต่ว่าด้วยความที่เถาอูจี้เป็นเด็กหนุ่มที่มีความสามารถแล้วก็มีความเที่ยงตรงแล้วก็มีความฉลาดมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็ ด้วยผลงานของตัวเองค่ะเขาก็ได้มาทำงานใกล้ชิดอยู่กับเจ้าหุยนะคะแล้วทีนี้พอ เขาอาจารย์คนเดียวกันนะเอาจริง แต่พอเถาอูจี้นี่มาเห็นถึงความสีเทาความไม่ตรงไปตรงมาของเจ้าหุยนะคะเถาอูจี้คนนี้ก็เลยร่วมมือกับเหมียวเชอค่ะนี่ก็คือเรื่องราวที่มันเป็นมาเป็นไปนะคะแล้วก็เอามาตรวจสอบนะคะความเที่ยงตรงของเจ้าหุยอีกทีหนึ่งนะคะดังนั้นแล้วนะคะทางเจ้าหุยเนี่ยคือนอกจากที่จะเทาๆแล้วเนี่ยก็ยังทำความผิดที่มีคน กำความลับนั้นไว้ในอุ้งมือนั่นก็คือผู้หญิงที่ชื่อว่าเซินจิงนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวสรุปตัวละครเจ้าฮุยก่อนนะคะตัวละครตัวนี้ยาวนิดนึงเพราะว่าเขาเด่นมากจริงค่ะเขานั้นนะคะไม่ได้รักเงินไม่ได้อยากจะได้เงินทองแต่ว่าเขารักอำนาจนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยพอรักอำนาจปุ๊บเขาก็เลยถูกดึงดูดได้ง่ายก็ตัวละครอูเซียนหลงมาเป็นผู้ดึงดูดให้เขานั้นเดินไปในทางสีเทาสีดำที่มันไม่ตรงอีกต่อไปแล้วนะคะเพราะว่าไอ้ทางตรงๆที่เขาเดินมานั้นเขาโดนกระชากตำแหน่งโดนแย่งไปนะคะทีนี้พอเขาเดินทางสีเทาๆเขาได้ตำแหน่งคืนมาแต่อย่างไรก็ตามค่ะเขานั้นก็ยังไงดีคือเขาอะโดนกลุ่มความลับไว้โดยเซินจิงแล้วก็โดนวางแผนไว้โดยเซินจิงเช่นเดียวกันเพราะว่าเซินจิงนั้นก็ต้องการที่จะได้อำนาจนะคะในธนาคารแห่งนี้ด้วยค่ะทีนี้นะคะในเมืองแห่งการเงินแห่งนี้นะคะตราบใดที่เจ้าหุยนั้นไม่ได้แยกตัวจากอูเซียนหลงนะคะและลูกชายของตัวเองโดยสิ้นเชิงเนี่ยยังไงค่ะจุดจบนะคะไปรอได้เลยในคุกนะคะสำหรับเจ้าหุยค่ะเพราะตอนนี้เขาเดินแบบทางสีเทานะเพื่อนๆอันนี้คือคนแรกนะคะต่อมาค่ะมาที่เศรษฐีคนที่2นะคะเหมียวเชอค่ะเหมียวเชอรับบทโดยคุณหวังเซียวนะคะเขาเป็นคนเดียวในละครที่อยู่ห่างจากไอ้เส้นทางทางการเงินเนี่ยแหละค่ะตั้งแต่ต้นจนจบแต่ว่าเขานั้นเป็นผู้ที่แบบเลือกที่จะไล่ตามนะคะความเป็นจริงแล้วก็คือคนที่เขาไล่ตามแล้วก็สืบสวนแล้วก็ดูอะไรเนี่ยจะต้องเดินสายตรงเท่านั้นนะคะไม่ต้องห้ามคดเคี้ยวเพราะถ้าคดเคี้ยวเขานั้นจะเปิดเผยต่อทางองค์กรของรัฐเพื่อจะเอาคนคนนั้นเข้าไปในคุกค่ะแน่นอนว่าตัวละครที่มีบทแบบนี้นะคะเขาจะต้องถูกขัดขวาง <laughs> ถูกขัดขวางจากหลายๆคนแล้วก็จากหลายๆเหตุการณ์แล้วก็หลายๆประการเลยนะคะทีนี้ค่ะตัวละครตัวนี้จะเป็นคีย์นะคะจะเป็นกุญแจสำคัญเลยที่จะแบบว่าพบการดำเนินการที่ผิดกฎหมายนะคะของทั้งเชี่ยจื่อหยวนแล้วก็ของทั้งเจ้าหุยด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะในช่วงแรกๆนั้นนะคะมันก็ไม่ได้มีจังหวะดีๆให้กับเหมียวเชอนั้นจะต้องไปเปิดโปงหรือว่าไปประกาศว่าพวกนี้เขาทำความผิดเนาะเพราะหลักฐานมันก็หายากอยู่มันต้องได้ทั้งเอกสารได้ทั้ง ลายเซ็นได้ทั้งอะไรด้วยนะคะ ซึ่งตัวของเหมียวเชอก็เน้นอีกทีว่าเขาอยู่ห่างจากไอ้บริบทของเส้นทางทางการเงินเขาก็เลยเข้าหาได้ยาก แต่ว่าเขามีคู่หูที่ดีนะคะ นั่นก็คือตัวของพระเอกนั่นเองค่ะ ก็คือเถาอู่จีนะคะสำหรับผู้ที่เหมียวเชอนั้นให้การเคารพนับถือนั่นก็คืออาจารย์หญิงนะคะของอาจารย์โอหยางนั่นเองอาจารย์หญิงโอหยาง ซึ่งเป็นภรรยาของอาจารย์ใต้อีกทีหนึ่งนะคะ เธอนั้นก็จะคอยเตือนเหมียวเชอว่านี่นะ ถ้าเกิดว่ามีการประกาศเปิดโปงความผิดอะไรของใครขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยก็ต้องให้ระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าคืออาจารย์โอหยางนี่จะคิดถึงเรื่องราวของจิตวิญญาณด้วย ถ้าบางคนมีเจตนาที่บริสุทธิ์แต่ว่ามันไม่มีทางออกอื่นที่ จะแบบ เอาเงินทุนไปได้หรือว่าจะ transfer เงินอะไรไปได้จากไหนเนี่ยนะคะ คือท่านอาจารย์หญิงโอหยางให้ดูที่ความบริสุทธิ์ใจค่ะ <laughs> อันนี้ก็ยากนิดหนึ่งเนาะความบริสุทธิ์ใจกับสิ่งที่มันทำแล้วผิดมันไม่เป็นไปตามกฎหมายเนี่ยมันก็ต้องสุดท้ายแล้วมันก็ต้องกลับไปที่กฎหมายอยู่ดีนะคะ กฎหมายมันต้องบังคับใช้ได้นะคะ อันนี้ก็คือหลักการสากลเนาะเอาละค่ะ ทีนี้นะคะทางด้านเหมียวเชิญนั้นนะคะ เขาก็ได้ค้นพบว่าเจ้าหุยอะค่ะก็ช่วยในการแบบตั้งกองทุนแล้วก็จัดการโฆษณาให้มีการระดมทุนบริจาคอะไรแบบนี้ แล้วก็เรียกได้ว่าต่อมาก็เจ้าหุยก็รับสินบนด้วยนะคะณจุดนี้คือหลักฐานอะหาได้น้อยมากเลยค่ะ แต่รู้ล่ะมันมีกลิ่นแล้วก็มันก็แบบเฮ้ยมันจ้องใช่แน่ๆ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ไปได้หลักฐานจากทางของอูเซียนหลงอะค่ะคนที่เป็นเหมือนกับกุนซือให้กับเจ้าหุยอีกทีหนึ่งนะคะในซีรีส์เรื่องนี้นะคะจะมีเทพเจ้าแห่งสงครามทางการเงินด้วยนะคะ นั่นก็คือตัวละครซูเจี้ยนเหรินนะคะ แต่จริงๆแล้วหวานว่าดูจากทรงเขาโง่อ่ะ ไม่ค่อยฉลาดนะคะ แต่เขาได้ฉายานามในวงการทางการเงินว่าเทพเจ้าแห่งสงครามทางการเงินนะคะเขานั้นนะคะก็ตอนเริ่มเรื่อง เริ่มเลยที่จะรับผิดแทนเจ้าหุยเพื่อที่จะช่วยโจหลินนะคะกำจัดความอับอายไปค่ะ ทีนี้ทางด้านเหมียวเชอก็ไม่สามารถจะแตะต้องนะคะคนคนนี้ได้ ในขณะที่ยังไงดี ในขณะที่พวกเขากำลังลุ่งโรจน์อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเหมียวเชอไม่สามารถจะแตะต้องนะคะ อย่าง ไอเนี่ยค่ะเจ้าหุยได้แล้วก็อูเซียนหลงได้ แล้วก็ทางด้านของสู่เจี้ยนเหลินได้ เพราะว่า3คนนี้เขาช่วยกันปิดบังสุดๆ ก็เลยหาหลักฐานยากมากๆ แต่ว่าเหมียวเชอนั้นรู้แหละว่ามีความผิดปกติเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นแล้วก็เลยต้องรวบรวมหลักฐานนานหน่อยค่ะ ก็นู่นๆแหละใกล้ๆกับจบเรื่องนะคะหวานว่า <laughs> มาที่คนที่3นะคะ คนต่อมาก็คือซูเจี้ยนเหรินนี่แหละนะคะ รับบทโดยคุณเฟิงเจียอี้ค่ะ คนนี้ได้รับฉายาว่าเทพเจ้าแห่งสงครามทางการเงินนะคะ ในแง่ของความสัมพันธ์นะคะ เขานั้นก็มี มีอาจารย์เหมือนจะเรียกได้ว่าเป็นผู้นับถือคนเดียวกันกับทางเจ้าหุยด้วยแหละก็คืออาจารย์ไต้นะคะคืออาจารย์ไต้เป็นอาจารย์ที่แบบมีชื่อเสียงในประเทศจีนมากในเรื่องของการเงินเลยนะคะแล้วก็ไปบรรยาย ในทุกๆมหาวิทยาลัยแบบที่ดังๆอ่ะของประเทศจีนเลยนะคะเขาปูเรื่องมาแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วคนที่ซูเจี้ยนเหริน นับถือนะคะนั่นก็คืออาจารย์ไต้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ คนคือเขาเป็นคนที่เหมือนกับแบบรักพี่รักน้องไม่ใช่แบบพี่น้องแบบคานตามกันมานะแต่ว่าเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนสนิทกันในวงการของธนาคารเนี่ยแหละค่ะก็คือถ้าสนิทกับคนนี้ก็จะเรียกเขาว่าแบบเป็นพี่เป็นน้องกันอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งตัวเขานั้นก็พื้นฐานก็มีความร่ำรวยมาอยู่แล้วแล้วก็ได้รับมรดกมาเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะคะทีนี้ค่ะเขาไอตัวละครตัวนี้นะคะก็เลยเป็นตัวละครที่ในตอนที่เขาออกจากไอการทำงานในสายธนาคารออกไปนะคะเขาก็ เลยยังคงความเป็น มหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งอยู่ได้เพราะเขามีเงินจากกองมรดกที่เขาได้รับเป็นมรดกมานั่นเองนะคะจุดด้อยนะคะของซูเจี้ยนเหลินนั่นก็คือเขาเป็นคนหุนหันพลันแล่นนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในการตัดสินใจแบบเร่งด่วนอะไรของเขาแล้วก็ความใจร้อนของเขาเนี่ยมันกลายเป็นว่าเขาก็ไม่ได้ฉลาดเหมือนฉายาที่เขาได้รับอ่ะ <laughs> ก็เอาเป็นว่านะคะเขานั้นก็ด้วยความหุนหันพลันแล่นแล้วก็ใจร้อนนะคะคนแบบนี้ก็อยู่ในประเทศไม่ได้นะคะก็เขาไปอาศัยอยู่ที่ต่างประเทศแล้วนะคะก็ไปกับโจหลินนั่นเองก็มีการวางแผนกันว่าเดี๋ยวให้โจหลินไปด้วยแต่ถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะเมื่อกี้นี้หวานได้พูดไปว่าโจหลินนั้นมีความรักอยู่กับเจ้าหุยเนาะเป็นความรักแบบรุ่นใหญ่นะคะแต่ว่าซูเจียนเหลินนี่ก็รักไอ้โจหลินเหมือนกันค่ะเดี๋ยวต้องมาดูการตัดสินใจของโจหลินว่าจะไปอยู่ต่างประเทศกับซูเจียนเหรินหรือเปล่านะคะคนที่เขายืนกรานที่จะสร้างปัญหานะคะนั่นก็คือสร้างปัญหาให้อูเชียนหลงค่ะแต่ทีนี้อูเชียนหลงเนี่ยเป็นตัวละครร้ายไงเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้ววิธีการที่อูเชียนหลงใช้ตอบโต้นะคะซูเจียนเหลินนี่ก็ค่อนข้างรุนแรงไม่ว่าจะเป็นการลักพาตัวคนในครอบครัวนะคะแล้วก็เป็นการพยายามจะให้เกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่จะขึ้นรถก็ต้องมีการให้คนตรวจเช็คก่อนเนาะว่ามีอะไรติดที่รถไหมนะคะน้ำมันมีครบไหมผ้าเบรก <laughs> มีการเช็คกันหมดทุกอย่างเลยนะคะซึ่งณจุดนี้ตัวละครตัวนี้ก็เป็นเหมือนเศรษฐีทายาทรุ่นที่2ที่เรียกได้ว่าไม่ได้มีความชัดเจนแล้วก็ไม่ได้มีความชัดเจนในเรื่องความสามารถของตนเองนะคะเพราะว่าตัวเองเป็นคนมีความใจร้อนแล้วก็ในท้ายที่สุดแล้วนะคะตัวละครแบบนี้ต้องไปอยู่เมืองนอกค่ะก็ไม่ได้ห่วงเรื่องราวของแบบจะมีกินไม่มีกินเพราะว่าเขารวยอยู่แล้วสำหรับตัวละครตัวนี้นะคะก็เอาแค่ว่าเป็นตัวละครที่ใจร้อนจนเรียกได้ว่าแบบเดินเข้าไป แบบแกว่งเท้าอ่ะเป็นคนประเภทแกว่งเท้านะ <laughs> เหมือนกับกำลังตามหาความตายอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะแต่ขอให้เขารอดเนาะตามทรงแล้วน่าจะรอดนะคะไม่งั้นก็คงจะไม่มีทายาทอะไรอย่างเงี้ยต้องไปสร้างทายาทก่อนสำหรับซูนะคะสำหรับคุณซูเจียนเหลินค่ะมาที่ชายผู้มั่งคั่งคนที่4นะคะนั่นก็คืออูเสียนหลงค่ะคนนี้สีเทาเทาไปจนถึงเทาเข้มแล้วก็ลากไปจนถึง <laughs> สีดำเลยนะคะซึ่งเขานั้นก็มีลูกชายนะคะชื่อว่าอูเสี่ยวเฟยเช่นเดียวกันก็รับบทโดยน้องเลิ่งจื่อหยวนนะคะก็เรียกได้ว่า ทั้งพ่อทั้งลูกเลยค่ะก็เป็นคนที่มีความอารมณ์ร้อนแล้วก็บ้าคลั่งทั้งคู่เลยนะคะแต่ว่าอูเชียนหลงนั้นมีความสนิทใกล้ชิดกับเจ้าหุยมากๆเลยนะคะแล้วก็ช่วยเจ้าหุยเอาตำแหน่งประธานของธนาคารเนี่ย มาจนได้นะคะก็ณจุดนี้ก็เลยทำให้เจ้าหุยต้องตอบแทนบุญคุณอูเสียนหลงค่ะโดยการที่ธนาคารนี้นะคะจะแบบถ้าเกิดคือให้เงินกู้อ่ะให้เงินกู้ในระยะยาวแล้วก็ดอกเบี้ยแหมในระดับที่น่าพึงพอใจมากๆให้กับบริษัทของอูเสียนหลงไปแบบในระยะยาวเลยนะคะซึ่งณจุดนี้ก็เรียกได้ว่านี่แหละเรียกว่าความไม่ซื่อตรงนะความ ไม่ชอบมาพากลในเส้นทางของการเงินนะคะเพราะว่ามีการตอบแทนบุญคุณกันนั่นเองค่ะมาดูอูเซียวเฟยกันบ้างนะคะอูเซียวเฟยซึ่งเป็นลูกชายของอูเซียนหลงเนี่ยแหละค่ะโอ้โห ไม่ได้ความสามารถของพ่อมาแต่ว่าเลวกว่าพ่อนะคะมันไปข่มขืน ผู้หญิงด้วยแล้วก็ไปรีดไถเงินนะคะตัวละครที่แบบโดนข่มขืนนั่นก็คือแบบเทียนเสี่ยวหุยนั่นเองนะคะแล้วก็พอข่มขืนได้แล้วก็คอยไถเงินรีดเงินนะคะแหม ไม่มีความสามารถเลยนะพ่อทำบริษัทใหญ่โตลูกชายใช้ชีวิตแบบนี้นะคะดังนั้นแล้วนะคะแน่นอนว่าค่ะไปอยู่ในนู่นค่ะไปอยู่ในคุกนะคะแล้วเวลาที่สร้างเรื่องสร้างราวแต่ละทีนะคะก็ถ้าทางด้านของผู้เป็นพ่อนั้นเคลียร์ไม่ได้ก็ต้องติดต่อมาที่เจ้าหุยอีกนะคะเพราะฉะนั้นบอกแล้วว่าเจ้าหุยอ่ะท้ายที่สุดแล้วก็ไม่น่าจะพ้นคุกไปได้ค่ะก็สองพ่อลูกตระกูลอู่นี่นะคะก็อยากจะแบบเป็นปลิงโอ้แต่เขาอาจจะเป็นแบบแวมไพร์ก็ได้ดูไฮโซหน่อยนะคะแต่ว่าทั้งสองอย่างนี้ก็คือเหมือนกันคือดูดเลือดนะคะดูดเลือดเงินจากเจ้าหุยเนี่ยแหละค่ะทั้งสองพ่อลูกเลยนะคะเอามาหล่อเลี้ยงทั้งตัวเองแล้วก็หล่อเลี้ยงทั้งบริษัทของตระกูลอู่เนี่ยแหละเรียกได้ว่ากำลังฝ่าฝืนกฎเกณฑ์นะคะแล้วเจ้าหุยเองก็ฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ของ การเงินการธนาคารเช่นเดียวกันนะคะมาที่มหาเศรษฐีคนที่5นะคะก็คือเซี่ยจื่อหยวนนั่นเองรับบทโดยคุณถูสงเหยียนค่ะก็ดูเหมือนว่าเขานั้นนะคะจะเป็นผู้ที่ฉลาดที่สุดในบรรดาเศรษฐีทั้ง5นะคะฉลาดก่อนฉลาดสุดก่อนก็ต้องเข้าคุกก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวออกมา <laughs> เข้าแล้วก็ออกมาค่ะแล้วก็ดูเหมือนว่านะคะตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครที่แบบจะโดนใครลากกระชากลงมาจากตำแหน่งได้ยากมากๆเลยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครเชี่ยจือหยวนเนาะถ้าเราดูตามเนื้อหาของเรื่องแล้วก็บทบาทของเขาจริงๆเราจะเห็นได้ว่าเป็นตัวละครที่มีแนวโน้มที่จะทำผิดพลาดมากๆในการทำธุรกิจมากที่สุดเลยนะคะเพราะอะไรเพราะว่าตัวละครเซี่ยจือหยวนเป็นตัวละครที่มีความโลภมากเกินไปค่ะดังนั้นแล้วนะคะเงินที่เขาได้จากการทำธุรกิจหรือเงินที่เขาได้จากการเทรดการเล่นหุ้นหรือการระดมทุนต่างๆไม่เคยมีคำว่าเพียงพอค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะคะไอ้หยวนโจทรัสของเขานะคะบอกได้เลยว่ากิจการมากมายค่ะมีส่วนร่วมในพิพิธภัณฑ์นะคะในงานศิลปะอยู่หลายแขนงทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามนะคะคือโลภไงโลภนะคะไม่มีคำว่าเพียงพออยู่ในหัวใจเลยค่ะทีนี้การไปที่สำนักงานของเจ้าฮุยนะคะตัวละครเชี่ยจือหยวนไปเพื่อก่อปัญหาล้วนๆไปข่มขู่เจ้าฮุยค่ะแล้วก็ไปข่มอูเซียนหลงนะคะแล้วอูเซียนหลงมันเป็นตัวโกงนะเพื่อนๆมันเป็นสายดำนะคะเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้ก็ต้องได้รับปัญหาแน่นอนค่ะถ้าเขานะคะโอ้โหถ้าตัวละครเซี่ยจือหยวนเนี่ยเชื่อคำของภรรยาสนจริงของเขาสักหน่อยนะเขานั้นจะมีสติจนไม่ก้าวเข้าไปในคุกนะคะ <laughs> แต่ว่าตัวละครคู่นี้เป็นตัวละครที่ฉลาดนะคะเขาวางแผนพวกเรื่องการเงินอะไรไว้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่มีลำบากนะคะคนติดคุกก็ติดไปเดี๋ยวก็ออกมานะคะออกมาแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาแล้วก็มีเงินใช้มากมายเหมือนเดิมค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะถ้าท่านใดแบบอยากเปลี่ยนบรรยากาศนะเรื่องนี้มันจริงๆค่ะสนุกมากๆเลยนะมันจะสะท้อนเรื่องราวของคนที่แบบพยายามจะฉลาดนะคะคนที่พยายามจะฉลาดนั้นจะถูกหลอกโดยความฉลาดของตัวเองอ่ะโดยที่สุดนะคะเพื่อนๆ <laughs> ไม่รู้จะใช้คำไหนดีนะคะคือคนที่พยายามจะฉลาดนั่นก็คือเขามีความฉลาดอยู่แต่เขาก็ยังฉลาดไม่ถึงจุดที่มันเรียกได้ว่าจุดสูงสุดอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็จะถูกหลอกด้วยสิ่งที่เขาเอามาใช้เนี่ยแหละค่ะก็ในที่สุดแล้วนะคะผู้ที่ ใช้หนทางแห่งความถูกต้องตามกฎหมายนะคะแล้วก็มีความเมตตาด้วยแล้วก็มีคำว่าเพียงพออยู่ในหัวใจด้วยนะคะก็ต้องได้รับผลตามที่เป็นผลดีส่วนท่านใดที่แบบโอเคไม่ได้มีจิตสำนึกนะคะของความเมตตาแล้วก็ โลภมากนะคะไม่มีคำว่าเพียงพออยู่ในหัวใจในท้ายที่สุดแล้วก็จะต้องได้รับผลกรรมในที่สุดนะคะในตอนจบสุดท้ายแล้วนะคะโอ้โหชีวิตนะหลายๆท่านนะคะที่เป็นมหาเศรษฐีนี่เข้าคุกหลายคนเอาง่ายๆแล้วบางคนอย่างซูเจี้ยนเหรินนะคะที่มีเขาเรียกว่าอะไรมี ความใจร้อนหุนหันพลันแล่นสุดๆนะคะเขามีทางเลือกอยู่2ทาง ถ้าเขาไม่ไปอาศัยอยู่ต่างประเทศน่ะหวานว่าเขาก็คงต้องเสียชีวิต เพราะว่าเขาเป็นผู้ที่ <laughs> บอกแล้วเป็นผู้แกว่งเท้าหาเสี้ยนน่ะอยู่ดีๆแบบอยู่ดีไม่ว่าดีนะคะชอบแกว่งไปหาอุปสรรคนะคะก็น่าจะได้มาลูกปืนอะไรแบบนี้ถ้าไม่ออกจากประเทศจีนไปอยู่ประเทศอื่นเนาะก็มี2ทางเลือกสำหรับซูเจียนเหรินนะคะ ส่วนสำหรับอูเฉียนหลงนะนะคะกับเจ้าฮุยหวานว่าแน่นอนค่ะ ก็เท้าครั้งหนึ่งก็ก้าวเข้าไปในคุกเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็คนที่น่าจะอยู่ได้อย่างดีก็ต้องเป็นเหมียวเชอนั่นแหละใช่ไหมคะ <laughs> แต่ว่าเหมียวเชอไม่รวยไงเอาง่ายๆค่ะ แต่ว่าอยู่ได้อย่างมีความสุขที่สุดนะคะ เป็นผู้ที่เหมือนกับ คอยพยุงความผดุงความยุติธรรมนะคะ ให้กับวงการของการเงินนะคะ การธนาคารนี่เองค่ะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ก็อย่าลืมนะ ท่านใดมีเวลาก็ไปดูเป็นเพื่อนหวานนะคะ เรื่องนี้สนุกดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ